ติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับกับ Toyota Fortuner โฉมปี 2015 ขึ้นมานะครับโอ้สวยเลยทีเดียวนะครับ ลงตัวมากนะครับ สีสัน background นะครับ กับโทนไฟ นะฮะแล้วก็โลโก้ Onkyo นะครับตัวนี้ นี่แบบนี้นะครับ แอปพลิเคชันนะครับใช้งานเนี่ยแอปพลิเคชันก็ดาวน์โหลดนะครับ มี Apple CarPlay ได้ด้วยเป็นแบบไร้สายนะครับ รุ่นนี้ นะฮะ YouTube เปิดเข้าไป เสียงดีด้วยนะครับตัวเนี้ย ประมาณนี้นะครับ มีเพลงอะไรอีกอะ Music นะครับเดี๋ยวเรากล้องถอยหลังก่อน กดกล้องถอยหลัง โอเค อันนี้กล้องถอยหลังเดิมโรงงานนะครับ ใช้งานได้ โอเคเข้าเกียร์ P ธรรมดา นะครับ ตัว Map Google Map นะครับ นำทางนะครับ ใช้งานง่ายสะดวก นะฮะ รวดเร็ว นี่ คันนี้ก็ลูกค้าก็สะดวกละในการขับรถนะครับ กับ Toyota Fortuner คันนี้ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจจอ Onkyo นะครับ ก็ทักกันมาได้ที่ DashcamThailand วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ